อ่ะอย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับเซฟ 8bahtz วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาดูกันในส่วนของคุกกี้สองตัวนะคะ ที่ได้มีการปรับนะคะ ก็คือจะมีในส่วนของไวเบอรี่นะคะ แล้วก็ตัวของ มิลกี้เวย์เลยค่ะทุกคน มีสองตัวนะคะ ที่ทางเกมนั้นได้มีการปรับเนาะใน patch ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งขอโทษด้วยที่ออกมาช้านะทุกคน พอดีว่าช่วงนี้เซฟติดงานนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้นะคะ มาทำคลิปช่วงนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาแล้วนะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองกันเนาะในส่วนของตัวนะคะที่เป็นทั้ง candy วิเศษนะคะ แล้วก็ตัว buff ของเขาเนาะซึ่งมีการนะคะ ปรับหลายๆอย่างให้มันดียิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ recap กันปัจจุบันนะคะว่า cooltime skill หรือ buff ต่างๆเนี่ยมีอะไรที่นะคะอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันกันบ้างแล้วนะคะ ก็ในส่วนของตัวนี้เลยนะคะหมัดทะลวงนะคะ cool time เนี่ยสิบวินาที ความเสียหายหนึ่งครั้งนะคะ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และ stun เนี่ยนาน หนึ่งจุดห้า วินาที ความเสียหายเพิ่มเติมของศัตรูที่ต้าน knockback เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ buff ไวเบอรี่นะคะ buff ไวเนาะ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดเมื่อโจมตีครั้งสุดท้าย ต่อการถูกโจมตีหนึ่งครั้ง ซ้อนทับสูงสุด สิบห้า อัน ลดความเสียหายของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงเวลาแปลงร่าง ลดความเสียหายของเพื่อนร่วมทีมนะคะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงเวลาแปลงร่าง ความเสียหายนะคะ จากหมัดเสยเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ stun ศูนย์จุดห้า วินาที ความเสียหายจากการโจมตีครั้งสุดท้ายนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดด้วยกันนะคะ บวก damage เพิ่มเติมจาก buff ไวนะคะ stun จากการโจมตีครั้งสุดท้าย สองจุดห้า วินาที ภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะ แปด วินาทีด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากดูนะคะ ก็ดูจากนะคะประกาศเกี่ยวกับอัปเดตตรงนี้ได้เลยเนาะ มันก็จะมีนะคะให้เราดูด้วยว่าเอ่อมีการนะคะปรับอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของ patch นี้นะคะ นี่เหมือนเมื่อกี้เนาะ คุกกี้ตัวใหม่นะคะ ก็เคยรีวิวไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็อ่าเนี่ยนะคะ คุกกี้นี้ อันนี้ค่ะไวเบอรี่นะคะ เห็นไหมคะ ความเสียหายปรับเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าความเสียหาย critical ต่างๆ เอฟเฟกต์โลนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ดูที่ candy เนาะ เดี๋ยวเซฟพาไปดูตรงที่เป็น candy วิเศษกันนะคะ นี่โลพลังชีวิตนะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของพลังชีวิตสูงสุดเป็นเวลา ศูนย์ อ่าเวลา ห้า วินาทีเนาะ ความเสียหายเพิ่มเติมจากการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่ออัปเกรดบวกสิบเนาะ ก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนาน สิบ วินาที เสร็จก็อัพไปแค่นี้เองนะทุกคนไม่ได้ดูเยอะมากนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ที่แบบเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูดีกว่าเนาะว่าจะมี debuff แจกฝั่งตรงข้ามอะไรบ้างโดยการ test กับ monster นะคะ เราจะได้เห็น buff ขวามือข้างบน แล้วก็เดี๋ยวไปลอง test arena กันดูเลยค่ะ ในส่วนของไวเบอรี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูเลยนะคะ let's go โดยที่ให้คุณลุงอัลมอนด์นะคะ อยู่เป็นเพื่อนก่อนเฉยๆนะทุกคน เพื่อเซฟจะได้รู้นะคะว่าลุงเนี่ยจะได้รับ buff อะไรบ้างนั่นเอง อันนี้นะคะก็คือฝั่งนู้นเนาะไม่ได้รับ buff อะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลดความเสียหาย critical นะคะ แล้วก็ buff ลดความเสียหายค่ะที่เพื่อนได้รับนะคะ อ่านะคะ buff ให้ตัวเองมีอะไรบ้าง buff โวนะคะ แล้วก็ควบคุมกันต่อการรบกวน ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่ม stack ไปได้สูงเลยนะคะ อยู่ที่ว่าอ่า จะโดนตีนะคะสกิดเท่าไหร่เมื่อสมัยที่เรามีทีม summon เนาะทุกคนแต่ก่อนเนี่ยก็จะใช้ไวเวอรี่นะคะเคาน์เตอร์นะคะ ทีมหนักมากๆเลย จึ๊บ ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็มีภูมิภูมิคุ้มกันนะคะ การ stun อยู่เนาะ แล้วก็เซฟรู้สึกว่า damage ก็แรงเหมือนกันนะคะ อืม ก็คืออาจจะแบบเพิ่ม damage ที่เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าเล่นจริงได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวขอไปลอง test arena กันสักหน่อยนะคะ ไปดูกันเลย โอเค ไม่รู้ว่า work หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะทุกคนมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง การโจมตีนะคะทั้งหมดประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะการโจมตีตรงนี้การฟื้นฟูนะคะของไวเบอรี่ไม่มีเนาะ นี่ค่ะ ทำ damage ไม่ได้เยอะมากเนาะทุกคน แล้วก็ถ้าเทียบช่วง phase สุดท้ายนะคะ ที่ดูเนี่ยพอไวเบอรี่ตายเนาะมันเหลือแค่พ่อดาร์กนะคะสองทีมเนี่ยที่อยู่ชนกันเนาะเราว่าเขาเนี่ยจะมี buff ของฟินองเซียนะคะ อาจจะดีกว่า ปัจจุบันอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้นะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะตั้งทีมยื้อเนี่ยอาจจะเปลี่ยนตัวพ่อดาร์กไม่ก็ตัวของอัศนีเนี่ยเป็นตัวอื่นนะคะ ที่สามารถเขาเรียกไงไปช่วยยืนแบบยืนยื้อให้มันจบเกมเอาไว้เป็นทีมตั้งรับอย่างนี้ก็ได้นะคะ งั้นเจฟอาจจะแบบตั้ง feel เนี้ยทุกคน เนี่ย feel แบบทีมตั้งรับ นะคะ ตั้งรับแบบว่าฮิวกันไปข้างหนึ่งยืนกันไปนานๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของน้องมิกกี้เวย์กันดีกว่าเนาะมิกกี้เวย์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับปรับมาแล้วเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าใช้งานได้จริงได้มากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าอาจทุกคนถ้าดูเนาะ arena นะคะไวเบอรี่อาจจะแบบยังไม่ค่อยได้ใช้กันสักเท่าไหร่ นะคะ เซฟไม่ได้ไต่ต่อเลยทุกคน รู้สึกว่ามันก็ยังคงเป็นนะฟินองเซียนะคะ ถ้าเราจะใช้งานนะคะ ในส่วนของตรงนี้ โอเคทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู part ของมิกกี้เวย์กัน let's go มิกกี้เวย์นะคะก็นะคะจากที่เราดูเนาะ skill นะคะ เหมือนจะ damage แรงขึ้นหรือเปล่า แต่นะคะจากที่ดูเนี่ยมิกกี้เวย์เนี่ยจะเหมาะกับสายลงด่านนักมากกว่านะคะ แต่ปัจจุบันนะคะตัวลงด่านเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดใครที่ มีนะคะมิกกี้เวย์อยู่แล้วเนี่ยสามารถ adapt มาใช้งานนะคะ อันไหนได้บ้างเนาะก็นะคะเมื่อโจมตีปกติจะฟื้นฟูตัวเองค่ะ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ความเสียหายต่อเนื่องจากการพุ่งชนนะคะ เสียหาย สิบสอง ครั้ง นาน สอง วินาที ความเสียหาย หนึ่ง ครั้ง สามร้อยสามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ความเสียหายเพิ่มเติมต่อศัตรูที่มีนะคะ โล่ป้องกันความเสียหายจากการพุ่งชน คุกกี้นะคะเสียหายหนึ่งครั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อื่นๆเนี่ยความเสียหายหนึ่งครั้ง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดพลังป้องกันเมื่อพุ่งชนหนึ่งครั้ง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะคะ เมื่อศัตรูเนาะเอ่อถือบอลจะมอบไม่ใช่ถือบอลสิเมื่อศัตรูคือบอสจะมอบ debuff นะคะ ลดพลังป้องกัน สาม อัน ซ้อนทับสูงสุด ยี่สิบห้า อัน ความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ต้านทานการ stun นะคะ ลดเวลาต่อเนื่องของการ stun ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที สร้างโล่พลังชีวิตให้ตัวเองนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด เป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยกัน สร้างโล่พลังชีวิตให้เพื่อนร่วมทีม สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด เป็นเวลา ห้า วินาที เพิ่มการฟื้นฟูที่ได้รับนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง test กันดู เซฟจะใช้เป็นลดความเสียหายล้วนสำหรับการลงด่านนะคะทุกคน ดูแล้วนะคะ ไม่เหมือน เหมือนจะไม่มี debuff ใดๆเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป test การลงด่านนะคะว่าน้องสามารถแทงอยู่หรือเปล่า ไปลุยกันค่ะ ไปลองดูกันว่าจะ work ไหมนะคะ Let's go เอาเราทุกคนนะคะ น้องกำลังไถนะคะ มอนไปรวมให้อยู่ เอ้ย มันก็ถือว่ารวมมอนให้ได้อยู่นะทุกคน เอ้ย น่าสนใจ ถ้าเกิดไม่ตายถือว่า work อยู่นะคะ อ่ะ ฟึบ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  เอ้ย ถือว่าได้อยู่นะทุกคน ถือว่า เอ้ย เออ อ่ะ ถือว่ามิกกี้เวย์นะคะ ถ้าพูดถึงแท้ง แท้งอยู่เนาะทุกคน แล้วก็ เอ่อ ผู้พิทักษ์อะเซฟยังไม่ได้ test เนาะ ก็เลยอาจจะไม่ชัวร์ว่าเอาลงแทนตัวไหนได้บ้างนะคะ แต่อ่ะทุกคนมาดู damage นะคะ พอมีนะคะ การฟื้นฟูมีเหมือนกันนะคะ จากการโจมตีปกติของเขาเนาะ จากที่เราอ่านจากของ skill นะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าโอเค เล่นได้ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีตัวที่เอาไว้แท้งนะคะ ในการลงหนังจริงๆ ก็สามารถนะคะใช้น้องมิกกี้เวย์ได้ค่ะ แต่เพื่อนๆนะคะก็ลองชั่งใจดูนะเพราะว่าการที่เราเอาตัวอื่นมาลงนะคะ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันตรงที่ว่าเรื่องของ buff นั่นเอง แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าด่านไหนนะคะที่มอนเนี่ยนะคะมีการขยับมาหาทางคุกกี้เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วต้องการตัวที่เอาไว้ไถนะคะ ตัวของมิกกี้เวย์ค่ะ จะสามารถนะคะไถตรงนี้ให้ได้นะคะ มี buff ต้านทานการ stun ด้วยนะคะ เห็นจากที่ดูเนาะนี่ต้านทานการ stun นะคะ ลดเวลาต่อเนื่องของการ stun ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลา สิบ วินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออมันพอช่วยลดได้บางส่วนนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นข้อดีเนาะแล้วก็ช่วยลงด่านได้ค่ะประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็เทียบดูว่าด่านไหนต้องการอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยลอง test ให้ดูถือว่า work อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของไวเบอรี่ค่ะ จากที่ลงลงดูเนาะทุกคนก็มีความอึดถึกเนาะเราสามารถไป adapt ใช้เป็นทีมตั้งรับแทนก็ได้นะคะ แบบนั้นอาจจะ work ดูเนาะแต่ถ้าเป็นทีมบุกรู้สึกว่าเอ่อจากที่ดูอ่ะเขาจะใช้ฟินองเซียแล้วอัศนี ซึ่งสล็อตในการที่จะเอาไวเบอรี่ไปลงอ่ะมันค่อนข้างน้อยนะคะ เลยรู้สึกว่าอาจจะยังไม่คุ้มนะปัจจุบัน หรือใครอยากไปลองใช้จริงๆ อาจจะใช้ใน part ของ arena เอ้ยไม่ใช่ arena สิลงด่านดูก็ได้นะคะ แต่เซฟรู้สึกว่าโอเคมิกกี้เวย์พอเล่นได้ รู้สึกว่าน่าจะเล่นในโหมดนี้ได้ด้วยนะทุกคน อันนี้เซฟดองไว้นะคะ ยังไม่ได้ลงเท่าไหร่ นี่ค่ะ ข้อสำรวจผิดพลาดนะคะนี้มิกกี้เวย์เอามาเอามาใช้ในนี้ได้นะทุกคนแล้วก็เป็น buff ตีไวนะคะเออมิกกี้เวย์ก็จะฮิวตัวเองค่อนข้างเร็วอยู่นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็สรุปแล้วนะคะสองตัวถือว่าโอเคนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ดีโดดจนถึงขั้นที่แบบเราจะใช้งานณตอนนั้นเลยนะคะ ก็คือใครมีทรัพยากรก็ค่อยปั้นก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่ต้องรีบปั้นนะคะสองตัวนี้ยังใช้เป็นตัวอื่นแทนได้อยู่ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ประมาณนี้ก่อนเลยเนาะนะคะสำหรับการ recap นะคะสองตัวที่มีการปรับนะคะ ใน patch ล่าสุดเนาะเดี๋ยว patch หน้าจะเป็นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเดินอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย